ไม่มีอาชีพไหนเป็นงานที่ต่ำต้อย จะมีก็แต่เพียงทัศนคติเท่านั้นที่ต้อยต่ำ ทุกคนทุกชีวิตทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อครอบครัว และทำเพื่อคนที่เรารักด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ล้วนสำคัญในสิ่งนั้น ไม่ว่าวันนี้คุณจะเก็บขยะ กวาดขยะ ทำไร่ทำนาทำสวน หรือทำงานในแผนกอะไร ตำแหน่งอะไรก็ตาม คุณก็เป็นคนสำคัญในแผนกนั้น อย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกคนอื่น ทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นคนสำคัญ ทุกคนเกิดมาเพื่อมีคุณค่าในสิ่งที่ทำ ในงานที่คุณเลือกทำ ดังนั้น อย่าสนว่าใครจะมองเรายังไง ใครจะตัดสินเรายังไง เราสนแค่เพียงว่า เราไม่ขอข้าวใครแดก เราไม่เอาเปรียบใคร เราไม่ดูถูกคนอื่น ทำงานที่ซื่อสัตย์และสุจริต แค่นี้มันก็โคตรภูมิใจแล้ว ใครจะตัดสินคุณยังไงก็ช่างเขา